ใส่เกลือลงไปก่อนครับพี่น้อง ตุ๋นให้เปื่อยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ไก่ตัวละโลครึ่งครับ สองตัวกะประมาณ สองตัวกะประมาณ 3 กิโลครับ ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าๆ มื้อนี้ครับ บ่าวเดนได้ไก่มาสองตัวครับพี่น้อง กะเชือดเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่บ่อยากให้พี่น้องเห็น เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเกิดความรุนแรง มื้อนี้บ่าวเดนสิรังสรรค์เมนูแซ่บๆ ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งครับ ไก่กะตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ตัวละโลครึ่งครับ สองตัวครับ คันรวมแล้วว่าเป็น 3 กิโล พี่น้องติดตามเบิ่งว่าบ่าวเดนสิกินเบิดบ่ครับ ว่าบ่าวเดนสิรังสรรค์เมนูอิหยัง ติดตามครับ บ่าวเดนก็ได้ต้มน้ำร้อนไว้แล้วครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำเดือด บ่าวเดนก็สิถอนขน นี่ครับพี่น้อง ตัวละโลครึ่งครับ เดี๋ยวให้บ่าวเดนถอนขนก่อนนะครับ พี่น้อง กะสิบ่ต้องเบิ่งดอกเนาะครับ วิธีถอนขน เพราะว่าผู้ใดก็ถอนได้เนาะครับเนาะ ถอนแบบง่ายๆ เฮานี่ละ บ้านเฮา บ้านนอกเฮา จะคอยติดตามว่าบ่าวเดนสิรังสรรค์เมนูอีหยังครับพี่น้อง ใส่เกลือลงไปก่อนครับพี่น้อง ตุ๋นให้เปื่อย ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ไก่ตัวละโลครึ่งครับ สองตัวกะประมาณ สองตัวกะประมาณ 3 กิโลครับ พี่น้องมาแซ่บนำบ่าวเดนเลยครับ ป๊าด เห็นตีนไก่มันยงมันยัง เฮ็ดกินแบบอีสานใต้เฮานี่แหละครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดอิหยังมากครับ เดี๋ยวข่าตะไคร้บ่าวแดนก็สิใส่ไปตามหลังครับพี่น้อง ครับ ครับ เมื่อไก่สุกแล้วน้ำเดือด ไก่จนสุก บ่าวแดนก็สิใส่ข่าตะไคร้ลงไปครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวให้น้ำเดือดจักหน่อยก็เสร็จครับ เรียบร้อยครับ ฉีกกินเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ บ่ต้องไปคิดอิหยังมากครับ มาแซ่บนำบ่าวแดนครับพี่น้อง มา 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 เสร็จครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนไปเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ ใส่ผักชี ใส่ต้นหอม ป๊าดโธ่ครับ มาแซ่บนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง ไก่ตุ๋นสมุนไพรแบบบ้านนอกเฮาครับ แบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย บ่ต้องไปใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมาย ใส่เกลือ ใส่ผงนัว ธรรมดา แซ่บ สองตัวครับพี่น้อง ต้มจนเปื่อยครับ มา บ่ต้องเสียเวลา จัดเลยครับ นี่ครับ เปียงใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง จัดเลยครับ กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว เปื่อยครับ โอ้ ครับ น้ำครับ เปื่อยจนเหี่ย นี่ครับ จุ่มๆ ลงไป การจับเสียบหลายครับ มาพี่น้องมา พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพที่อยู่ต่างจังหวัด มาแสบมาหนวดน้ำบ่อแดนครับ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้โควิดระบาดครับระบาดแห้งพวกเก่าครับ32 33ครับ พี่น้องสิไปใส่มาใส่แต่อย่าลืมใส่หน้ากากใส่เม็ด ป้องกันตัวเจ้าของครับบ่มีไผซอยเฮาได้ดอกครับยามเป็นมานั่น โรคตัวนี้นั่น ถ้าแม่นว่ากินเหล้าเมานั่นเขาอุ้มได้ครับแต่คันเป็นโรคตัวนี้ บ่มีไผอุ้มเลยครับ ไปบ่ต้องเสียเวลาครับยัดอีกคือเก่า โอ้ย ขาครับ ไปเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองครับบีบมะนาวเปรี้ยวๆจัดแล้วครับ ผัก แซ่บหลายครับ ไก่บาทครับ2 ตัว เขามีอยู่ แต่บ่กินครับ บ่เด่นบ่กิน กินในดอกเลยครับ ความหมายว่ากินในดอก คือว่ากินแบบ เนื้ออย่างเดียวสิครับบ่มีกับข้าว บ่มีผักบ่มีหยัง แซ่บ ตุ๋นแบบบ้านเฮาครับ ข่าตะไคร้ บ่ต้องไปใส่หยังมากมายดอกครับพี่น้อง บ้านนอกเฮากินแบบนี้ง่ายๆ แซ่บ แซ่บคือเก่า อันพี่น้องเพิ่นทักมาเพิ่นว่า เฮ็ดแบบนี้มันคาว บ่าวแดน เพิ่นว่า บ่าวแดนก็เลยตอบว่า แม่น คาว คาวอีหลีครับ คาวเดียวเบิด <laughs> มาพี่น้องมาจัดเลยครับ จัด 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 โอ้ครับ แซ่บ ครับ ครับ ใส่ลงไปเลย บ่มีคำสิเว้า แซ่บ บ่าวแดนกะย้านพี่น้องหิว แม่ กลืนน้ำลายพี่น้องครับพี่น้อง อ่ะ ให้พี่น้องจักคำนะ คำใหญ่ๆ เลยครับ ครับ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ย้านพี่น้องหิว คลิปนี้ บ่าวแดนก็ขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับ กดติดตามหม่องขวามือของพี่น้องแหละครับ ปุ่มแดงๆ นั่น แป๊บลงไป เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ให้โอกาสบ่าวแดน คลิปนี้ บ่าวเดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ